เบิ้ล ปทุมราชเล่าชีวิตก่อนดังกำเงิน สี่ร้อย เข้ากรุงเทพมาเป็นนักร้อง เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียง และมีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่ตลอด สำหรับนักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราช ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นกับคุณยาย พร้อมกับข้อความบอกเล่าเรื่องราว ก่อนเข้ามาเป็นนักร้องเผยว่า ผมไม่เคยเสียใจที่มีเงินติดตัว สี่ร้อย บาท ขึ้นรถทัวร์มาเพื่ออยากเป็นนักร้องในวันนั้น ผมขอบคุณยายและครอบครัวมากนะครับ ที่ทำให้ผมเป็นเบิ้ล ปทุมราชในวันนี้ โดยหลังจากหลายคนได้เห็นภาพและข้อความ ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจและปรบมือให้กับนักร้องหนุ่มกันอย่างมากมาย ในความรักความกตัญญูที่มีให้กับครอบครัว และความรักในอาชีพนักร้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ